ก็สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT SANGOKU นะครับ คลิปนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Sengoku Musou 3Z Special เนื้อเรื่อง Sanada Yukimura ตอนที่ 3 นะครับผม ก็จริงๆมีคลิปหนึ่งอะลงไปแล้วแหละ แต่ว่าเวลามันเหลือ ผมก็เลยมาทำ EP 3 ให้เลยแล้วกันเนื้อะเท่ากับว่า วันนี้จะได้ดูกันเต็มอิ่ม 2 คลิปเลยนะทุกคน โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะลง 2 คลิปภายในวันเดียวเนี่ย บอกเลยว่าไม่บ่อยนะทุกคน ก็ไปเลยครับผมด่านที่ 3 นะผม ด่านที่ยากที่สุดกดเข้าไปเลย มี cutscene ด้วย เดี๋ยวตรงนี้ผมก็จะขอไม่พากแล้วกันนะ อธิบายไม่ถูกเพราะว่า ตอนเล่นครั้งแรกโคตรจะซับซ้อนเลยอะไรเป็นยังไงเรื่องราวเป็นยังไงทุกคนผมก็ซับซ้อนเหมือนกัน
どこで攻めるのか照らし合わせて考えてるさ。しかし、伊達の小僧があっちにつくたな。弟切ってお袋を出して土下座して首の皮一枚で切り抜けようとしてる。まともな感覚じゃ乱世は生き抜けん。なんせ親父撃った男だ。その辺野望で焼き切ったつもりなんだろうよ。
そのまともな感覚が捨てきれるならどれだけ楽か。
まあ、そんな逃げ思いして抱えてるまともな感覚があるからこそ、人は乱世を終わらせられんだろうがよ。
ところで兼続殿、上田で家康殿に手向かった者に独眼の猛者がいたそうだが、その顔を知らぬか。上杉真田とは和議がなったが、その者は別だ。天下を脅かす火種は消さねば。存じませぬな。その武者勇敢にて後ろ姿しか見ておりませぬ。
ならいい。そんな勇敢なやつならこん戦でも大活躍してくれるじゃろ。さあ、天下を取りに行くぞ。
โอเคผมก็จบกันสักทีนะครับผม รู้สึกว่ามาซามุนิเนี่ยจะมาเข้าพวกนะผม กับคนของตระกูลเงซึงิหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อย่างที่บอกครับผมไม่ค่อยเก่งเรื่องซามูไรเท่าไหร่เนอะ ก็ต้องขออภัยนะทุกคนเพราะว่าความรู้เรื่องนี้ผมไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ เมื่อกี้แวบๆเหมือนจะเห็นอินาฮิเมะด้วยหรือเปล่าวะนี่ไง เนี่ยทำไมมีอินาฮิเมะด้วย หรือว่าตระกูลอุเอซึงิเขาไปเข้าร่วมกับ พวกโอดะโนมุตะกะแล้วเหรอ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ เรียบร้อยเข้าสู่เกมมาแล้วไปครับตรงไปสังหารแม่ทัพเลยนี่ไง ลงจากหลังม้าฟึบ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 แทง งัดมาข้างหลัง 1 2จึกจึกจึก ทุบพื้นไปหนึ่งที เริ่มคล่องแล้วเริ่มคล่องแล้วโอ้ย โดนตอดข้างหลัง นี่ผมเจาะเข้าไปจึกจึกแตกเรียบร้อย เรียบร้อยกระจายอุ้ยไข่ฟาดปะ โอเคตรงนี้เคลียร์ไปแล้วผมเดี๋ยวไปแม่ทัพอยู่ข้างหน้าตรงนู้นอีก นี่ผมตรงดิ่งเข้าไปเลยข้างในนี่แหละมาดิ ชุลมุนวุ่นวายมา กองรวมกันเยอะๆ จึกจึกโอ้ย ไอ้พวกคนถือโล่แม่ง สู้ยากเพราะว่ามันตีไม่ทกสถานถ้าโล่ไม่แตก แทง จึกแทงเข้าไปโอเค ยึดจุดปล่อยทหารได้แล้ว ไอ้นี่ยังไง โอเคตายเรียบร้อย เจอทวนสายฟ้าเข้าไป ไม่ดูเขาเรียกอะไรน่าจะเรียกทวนมั้ง ผมข้างหน้าเลยตามลูกศรไปเลย นี่ไงเอ้ยนี่มันโคทาโร่นี่หว่า หวัดดีไอ้แขนยาว เอาแม่นางอินาฮิเมะก็อยู่ด้วย ผมว่าใช่ว่ะ ตอนนี้เรากำลังเข้าอยู่กับพวก โอดะแน่ๆ หรือเปล่า ชืบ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 โอ้โหว่าจะให้มันไปโดนไอโคทาโร่ซะหน่อย บ้าเอ้ย โดนตัวหลังแม่นางขอได้ไหม ขอโคทาโร่ให้ข้าเถอะเอ้า อินาฮิเมะแม่เอ้ยแม่งเอาไปแล้ว แม่นางเอาไปทำไมเนี่ย
手遅れだ。
อะไรเนี่ย cutscene เหรอ cutscene อะไรเอ่ย นี่ผมผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าไคฮิเมะนะทุกคน ไหนสั่งทหารทำอะไร พังเขื่อนปล่อยน้ำมา น่าจะเป็นการกั้นเส้นทางไม่ให้ใครเข้าไปหาหรือเปล่า ยุทธวิธีการรบที่ดีที่สุดก็คือการใช้ธรรมชาติให้เป็นประโยชน์นะผมสมัยนู้น ธรรมชาติสามารถเป็นได้ทุกสิ่งนะทุกคน ใช้ธรรมชาติในการสู้รบ ถือว่าเป็น basic ในสมัยนู้นเลยนะคน อุ้ยข้างหน้าเยอะกระโดด ฟืบอ้าวโอ้โห แม่งไม่เท่เลยว่ะจะกระโดดลงมาแบบให้มันโดนอาหารหน่อย ช่างมันฮะแก้เขินไปด้วยการตีมันได้ตาย <laughs> ลืมมันไปซะ บล็อกเก่งจังวะบล็อกเก่งจังเลยบล็อกเก่งจังเลยทวนสายฟ้านี่แม่งสารพัดประโยชน์ แม่งดีว่ะแล้วผมจะกดสามเหลี่ยมทำไมวะเนี่ย กดสามเหลี่ยมอีกแล้ว เอ้าชาคอนชิมะ ว่าไงในท่าน คือว่าผมจะบอกนะครับทุกคนว่า วิธีการที่เราจะเข้าไปหาบอสตรงนู้นได้คนเห็นลูกศรกากบาทตรงนู้นไหมนั่นหมายความว่า ทางเข้ามันยังไม่เปิดให้เราเข้าไปหาบอสนะครับผม ซึ่งวิธีที่จะทำก็คือสังหารในพวกแม่ทัพ พวกที่อยู่รอบนอกเนี่ยให้หมดทุกคนนะถ้าผมจำไม่ผิดถึงจะเข้าไปได้ เพราะฉะนั้นผมว่าคลิปมันต้องยาวแน่ๆเลยเพราะนั้นผมจะทำการ เร่ง speed ไปเลยนะครับผมไปทุกคน เพลงมา ว้ายกูมาแล้วไคฮิเมะ ถ้าจำไม่ผิดต้องเป็นแม่นางไคฮิเมะแน่ๆที่จะมายืนรับเราอยู่หน้า ประตูเลย แล้วก็จะมีแม่นางคุโนอิจิเรานะเข้าไปโดนกระทืบอยู่ข้างในนั้น ไปครับตรงดิ่งไปเลย แม่งกว่าจะเคลียร์เสร็จ อะว่าไงชาร์จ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 วิ่งเข้าไปฟัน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  ฟันฟัน หวัดดีไคฮิเมะแม่นาง จึกจึกจึกเอาว่าไงคุณโนอิจิกูมาช่วยทันแล้วแม่นางเอื้อกระเด็นมา <laughs> เยี่ยมหมดสภาพเลยนินจาสาว อุ้ยโอ้โหแซ่แซ่มูโซไปก่อน เก่งหรอแม่นางฟันฟันเอาฟันไม่โดนงั้นก็ ปิดชัก ระเบิดขึ้นฟ้า ไปครับผมครึ่งหลอด ว่าไง งัดมาข้างหลังโอ้โหทีเดียวตายเลย โอ้โหโคตรแรงถ้างัด Sanada Yukimura มันจะแรงไปไหนวะเนี่ย ไม่ให้หนีตายไปก่อนหวัดดี เอาต่างคนต่างฟันไม่โดนอีนี่ก็บล็อกเก่งเจาะเกราะแม่งเลย จึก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 ฟาดไป ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาเร็วๆ1 2 3 4จึกแทงมาฟาดหัวแตกเรียบร้อย ไปครับผมไปท่านโคโจใช่ไหมนามสกุลโคโจใช่ไหม ไดเมียวตระกูลโคโจเหรอ มานี่เอ้ยขอเคลียร์พวก น้องก่อนแม่งน่ารำคาญ เรียบร้อยชาร์จขึ้นไป โอ้เหลือตรงนู้นอีก ฝึบฝึบฝึบโอ้ยโดนลูกปืน ไปครับมูโซอีกรอบนึง เอาให้หายไปก่อนแล้วค่อยเก็บบอสแม่งน่ารำคาญ ชาร์จ ระเบิด ยังไง เอ้ยไม่จะกดมูโซ ตึกตาย โอ้โห ช่างง่ายดายซะเหลือเกิน โอ้โห ทำไมบอสมันมึงทำอะไรไม่ได้วะ <laughs> สงสัยโดนมูโซเราถี่เกินนะ หมดกันเลยอนุทหารซามูไรแม่งวิ่งหนีไปแล้ว <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะผม บ๊ายบายครับทุกคน
この槍我が魂、決して俺はせぬ。
โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ Sengoku Musou 3Z Special part ที่ 3 นะผมของ Sanada Yukimura นะครับผมชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกันออกไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยเนอะ แล้วก็ถ้าจบเนื้อเรื่องของ Sanada Yukimura แล้วนะครับผมอยากจะให้เล่นตัวอะไรเป็นตัวถัดไปนะครับผม มีคนคอมเมนต์มาแล้วหนึ่งนะก็คือโนโอดะโนมุนากะนะทุกคน ผมก็อยากจะรู้มั่งเหมือนกันว่าคนดูที่มาดูผมเนี่ยเขาอยากจะดูตัวอะไรเป็นตัวถัดไปเนอะ ก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะชอบกันนะผมก็ กราบขอบพระคุณการรับชมทุกท่านด้วยนะผมที่เข้ามารับชมเราอยู่เรื่อยๆนะผมก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ